สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ในวันนี้นะครับเราเรียนกันเรื่องการบาดเจ็บและการปฐมพยาบาลนะครับ 1นะครับ การบาดเจ็บจากการเล่นนะครับ ในวัยนักเรียนนะครับ เป็นวัยที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ มีความสนุกสนานกับการเล่น จนอาจจะพลั้งพลาดนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเป็นแผลได้นะครับ เช่น หกล้ม ตกจากชิงช้านะครับ วิ่งชนกัน เป็นต้น ครูจะยกตัวอย่างให้นะครับ 2 เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่ 1 มาลีนะครับ วิ่งไล่จับกับเพื่อนๆที่สนาม ขณะที่กำลังวิ่งหนีผู้ไล่จับอยู่นะครับ เธอก็หันศีรษะไปชนกับศีรษะของนาลีอย่างแรง จนศีรษะโน ฟกช้ำนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 นะครับ ในตอนพักเที่ยงภูผาไปเล่นกระดานลื่นกับเพื่อน ขณะที่เขากำลังลื่นลงมานะครับ ต้นกล้าก็ใช้มือผลักเขาเพื่อให้ลื่นลงมาเร็วๆนะครับทำให้ภูผาลื่นลงมาแล้วหน้าขมำหัวเข่ากระแทกพื้นเป็นแผลถลอกนะครับ เมื่อกี้ครูยกตัวอย่าง 2 เหตุการณ์ให้แล้วนะครับ ต่อไปการปฐมพยาบาลนะครับ การบาดเจ็บนะครับที่เกิดจากการเล่นนะครับ มีหลายลักษณะ เช่น เป็นแผลถลอก แผลฟกช้ำ หรือว่าเลือดกำเดาไหลเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงควรจะเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลนะครับ ดังนี้ 1นะครับ แผลฟกช้ำ โน หรือห่อเลือดนะครับ แผลฟกช้ำ โน หรือห่อเลือดนะครับ เป็นแผลที่มีเลือดออกใต้ผิวหนัง โดยมีแผลเปิดนะครับ แต่ผิวหนังบริเวณที่เป็นแผลจะบวมช้ำนะครับ และมีสีม่วง ทีนี้เรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ 1. ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น หรือใช้ผ้าห่อน้ำแข็งนะครับ ประคบบริเวณบาดแผลประมาณ 20 นาที เพื่อบรรเทาอาการปวดนะครับ 2. หลังจากเกิดอาการ 24 ชั่วโมงนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำร้อนหรือใช้ถุงน้ำร้อนนะครับ มาประคบ และคลึงบริเวณที่ฟกช้ำนะครับ ห่อเลือดหรือศีรษะโนนะครับ โอเค ข้อที่ 2 นะครับ บาดแผลถลอก บาดแผลถลอกนะครับ เป็นบาดแผลตื้นๆ บริเวณผิวหนังนะครับ และมีเลือดไหลซึมที่บริเวณบาดแผล ซึ่งแผลลักษณะนี้นะครับ อาจเกิดจากการพลัดตก หกล้ม เป็นต้นนะครับ เรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลจากบาดแผลถลอกนะครับ 1. ล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่นะครับ เพื่อล้างเศษฝุ่นและสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับ 2. เช็ดรอบๆบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรค ไม่ใช้แอลกอฮอล์เช็ดแผลโดยตรงนะครับ 3. ทายาใส่บาดแผลสดนะครับ เช่น เบตาดีนนะครับ ทาบนบาดแผลเลยนะครับ 3 นะครับ บาดแผลตัดนะครับ บาดแผลตัดเป็นบาดแผลที่มีปากแผลแคบนะครับ และมีรอยลึกกว่าแผลถลอก เกิดจากการถูกของมีคมนะครับ เช่น เศษแก้วหรือมีดเป็นต้นนะครับ ตัดผ่านบริเวณผิวหนังเข้าไป ทำให้มีเลือดออกมากกว่าบาดแผลถลอกนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลกันนะครับ 1. ห้ามเลือดด้วยการใช้นิ้วมือหรือผ้าสะอาดนะครับ กดทับลงบนบาดแผล จนกว่าเลือดจะหยุดไหล 2. ล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาดหรือสบู่ เพื่อล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับ 3. เช็ดรอบบาดแผลด้วยแอลกอฮอล์ แล้วทายาใส่แผลสด 4. ปิดบาดแผลด้วยผ้าพันแผลหรือปลาสเตอร์ยานะครับ เพื่อให้บาดแผลประสานติดกันนะครับ 4 นะครับ เลือดกำเดาไหลนะครับ เลือดกำเดานะครับ เป็นเลือดที่ไหลมาจากจมูกนะครับ เกิดจากการกระแทกหรือกระดูกใบหน้าได้รับบาดเจ็บนะครับ วิธีการปฐมพยาบาลนะครับ ควรปฏิบัติดังนี้ 1. นั่งก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อป้องกันการสำลักนะครับ 2. บีบจมูกเข้าหากันแล้วหายใจทางปาก 3. วางถุงน้ำแข็งหรือผ้าเย็นๆบนสันจมูกนะครับ และหน้าผากสักครู่ เพื่อให้เลือดกำเดาหยุดไหลนะครับ ต่อไปการบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับ แสดงวิธีการปฐมพยาบาลบาดแผลนะครับ ที่เกิดจากการหกล้มจนเป็นแผลถลอก และมีอาการห้อเลือดนะครับ มี2บาดแผลนะครับ แผลถลอกและห้อเลือดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน